มาเดี๋ยววันนี้จะทำ เป็นชาบูปลาหัวเสี้ยมนะครับอ่าไอปลาตัวนี้ที่ผมบอกว่า หัวอร่อยกว่าตัวนะครับเพราะปากเขาเป็นวุ้นเลยเนี่ยครับ เนื้ออร่อยนะแต่ส่วนมากคนจะจ้องกินที่หัวกันหัวเขาวุ้นเยอะเนื้อแซมเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี่นี่มีผักนะครับ เดี๋ยวมาทำเป็นชุดชาบูนะ กินกับหม้อไฟ แล้วก็วันนี้มีนี่เดี๋ยวขอบคุณพี่ตุ๋ยนะครับเขาแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ผงนะครับเป็นผงนะครับ คันชิโอ ดาชิคาริวนะครับ เป็นผงปลาตาเดียวแห้งนะครับเดี๋ยวทำเป็นน้ำซุปนะครับ จะทำน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็นี่เลย เดี๋ยววันนี้กินกับหม้อไฟเป็นชุดชาบูอารมณ์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเดี๋ยวมาดูตอนแล่ปลาก่อนดีกว่าอันนี้ครับส่วนของน้ำจิ้มนะครับเอาขิงมาซอยให้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเต้าเจี้ยวนะครับน้ำตาลทรายน้ำมะนาวนะครับอ่าอันนี้ทำเป็นน้ำจิ้มครับนี่นะครับพริกนะครับขิงน้ำตาลทรายนะครับกระเทียมนิดหน่อยนะครับ แล้วเต้าเจี้ยวใส่ไปเลย นะครับเดี๋ยวเติมน้ำมะนาวหน่อยนะครับคนแล้วก็แต่งรสชาติที่เราชอบนะครับ เดี๋ยวถ้าเค็มมากก็เติมน้ำหน่อยได้นะครับอ่าเดี๋ยวมาคนเต้าเจี้ยวกันนะครับครับแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ เดี๋ยวไปจิ้มกับปลาตอนอยู่ในน้ำชาบูร้อนๆนะครับ ครับ แลปลาแล้วก็จัดปลาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีผักมีอะไรท็อปไปเรื่อยนะครับผมสไลด์เนื้อซ้ายขวานะครับแล้วก็หัวนี่เดี๋ยวตอนต้มผมจะไปผ่าอีกทีนะครับ เพราะตัวหัวเสี้ยมนี่ปากเขาอร่อยมากนะครับ อ่าแล้วก็มีผักเผือกเดี๋ยวเราก็ตอน ทำหม้อไฟเราเอาผักโรยโรยนะครับแล้วก็เนื้อปลาเนี่ยเราตัดไปจิ้มจิ้ม จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวทานทีละชิ้นนะครับอ่าเดี๋ยวทำน้ำซุปต่อครับครับ น้ำซุปก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วเดี๋ยวเอา ตัวไอ้ปลาแห้งตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับเอาทำเป็นน้ำซุปนะครับ อ่าเขาเรียกว่า คาซิโอดาชิคาริวอ่าตัวนี้เอาลมญี่ปุ่นจ๋าเลยนะครับ โอ้กลิ่นมัน กลิ่นหอมมากจริงครับกลิ่นแบบกลิ่นปลาแห้งนะครับอ่ะใส่น้ำซุปไปเลยอ่าอย่าเพิ่งไปปรุงรสนะครับเพราะตัวผงนี่มันจะมีความเค็มอยู่แล้วด้วยอ่าเดี๋ยวลองดูขอบคุณพี่ตุ๋ยด้วยนะครับสำหรับเมนูดีๆนี้นะครับเขาแนะนำมานะครับอ่าเดี๋ยวชิมน้ำซุปกันครับเดี๋ยวตัวเนี้ยเอาแต่เป็นน้ำซุปไว้ ลวกจิ้มลวกจิ้มจิ้มจุ่มชาบูอ่าอ่าเรียบร้อยครับอ่าวันนี้ได้หนึ่งเมนูเลยนะครับเป็นอ่าปลาลวกจิ้มหม้อไฟนะครับแล้วก็น้ำซุปญี่ปุ่นนะครับ อ่าแล้วก็ใครที่เอาปลาผมไปไม่รู้ทำเมนูอะไรก็เนี่ยครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ อ่ากินข้าวกันครับสวัสดีครับ